ไอ้ที่นี่ยาเหลืออีกใครรู้ว่า ไอเดียสองข้างเลยวันนี้
ใช่ใช่
ไหนนะส่ง
เจ็ดนะอัง
ไปไปไปฟังซี
อายุสี่ห้าใช่ป่ะล่ะหมู่เจ็ดนะอัง
ฮะ
เนี่ยให้กดไปใหญ่เขาเสมอ ลุงหันไปทางนี้
เปล่าไปนี่
นี่ลุงหันอย่างนี้ครับนี่นี่นี่ลุงมาอยู่ไฟนี้ อ่าอ่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
ลุงมองกล้องลุงไม่ต้องหยิบนะมองกล้อง
มีมีดเลยมีมีด
เราคุยกันดีๆนะ เราอย่ามาเที่ยวโหดร้ายกันนี่ผมผมไม่ชอบมันก็มองยายจะโกหกผมนะเนี่ย แต่ผมก็รับเขาบอกว่าเราคุยกันดีๆ อืม คุณก็ไม่ใช่เป็นเมียผม เพียงแต่ว่าเขาฝากให้มาอยู่ อ่าไม่ใช่ภรรยาผมไม่ใช่อะไรทั้งเพแล้วผมก็ไม่เคยไปถูกต้องตัวคุณสักนิดนึง ว่างั้นน้องก็นอนต่างหากผมนอนข้างบนเนี่ยผมนอนเนี่ย แล้วก็ประตูนี้ผมก็ล็อก คือเราไม่ชอบกันนะ คือคนอาศัยแล้ว ผมไม่ชอบคนอาศัย ทีนี้ก็ให้ไปมันก็ไม่ไป ที่ได้เกิดเรื่องวันนี้ ถือมีดมา ถือมีดมาแบบมันจะแทงผมมันนะ มันจะแทงผมผมบอกอย่าแทงอย่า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 ทำพนันเว้ยอย่าทำพนันเว้ย ผมก็
ลุงลุงหาเบอร์ชื่อเป็นให้ผมหน่อยดิ
ฮะ
ผู้ใหญ่ชุนไม่รับสายหาเบอร์ผู้ใหญ่
ว่าไง
ชื่อเป็นให้ผมหน่อย
ฮะ
อะไรนี่
แล้วส่งรถก่อนเกิดเหตุนี่มันเป็นยังไงกัน
ครับครับเดี๋ยวเดี๋ยว
ตอนก่อนเหตุนี่คืออะไร
ก็ เกิด แย่งปืนกันเลย
อ่า แล้ว
แล้วก็ปืนก็ลั่นตูมก็ให้
อืม แล้วผู้หญิงคนนี้อยู่กับน้าส่งนานยัง
ฮะ
ผู้หญิงคนนี้อยู่กับน้าส่งนานยัง
หนูหนู
อยู่ตั้งสิบกว่าวันนะมั้ง
หนู ปืนอยู่ใต้บันได
อืม
แล้วทำไมถึงถึงถึงแย่งปืนกันลุง
ก็
ทะเลาะกันเรื่องอะไร
ไม่ไม่ได้ทะเลาะกันเพราะว่า ไม่เข้าใจกัน เราให้หุงข้าวทำกับข้าวมันก็ไม่ทำอะไรกัน
อ๋อ
เราว่าทำทำไมคุณไม่ทำกับข้าวกิน
อืม
ถามมันนั้น เขาไม่ทำ
อืม
ไม่ทำก็ ผมก็ ผมก็ออกไปเนี่ยออกเนี่ยเดินมาเนี่ย มันนึกว่าผมจะไปตีมันถ้า มันก็ไปคว้ามีด นั่นมีดตกก็นั่น
อืม
ผมว่าหวังจะแทงแล้วหวังงั้นนะ <coughs> ผมบอกว่าเฮ้ย
อืมอ่า
เล่นอะไรบ้าๆบอๆ ทีนี้ <coughs> ผมจะออกไปในโดยมาก ส่วนมากผมจะพกปืน
อ่า
มันก็มาแย่งปืนที่เอวผมเนี่ย ลั่นกันไปก็ลั่นกันเอ้ยนั่นกันไปนั่นกันมาก็ตำ
อืม แล้วใครเป็นคนแจ้งตำรวจ
ผม
อืม
แจกเอ็ก